KEERIN Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรถคนหล่อนะครับตัว Kobelco sk200 รุ่น สิบ นะครับ ตัว สีพิเศษสี สีเหลืองนะฮะ ตัวนี้ใช้รหัส วาย เอ็น สิบห้า นะครับ อืม วาย เอ็น สิบห้า นะครับ เอส เค สองร้อย รุ่น สิบ นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีสำหรับโกเบนี่เรื่องออกแบบในการ ในการดูแลรักษานี่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับ ง่ายต่อการ บำรุงรักษานะครับ นี่จุดอัดนะฮะ ดึงเว้าด้านในเพื่อที่จะเวลาทำ maintenance หรือว่าทำโคนบูมได้ดีนะฮะ นี่นะฮะสำหรับตัวผมเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเนียนนะครับ ดูช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างนี่ standard นะครับ มีเสริม เสริมกาดล้อนำนะฮะ แล้วก็กาดล่างประคองโซ่นี่หนึ่งชุด ข้างล่าง roller เจ็ดลูก ส่วนข้างบนเป็นยังเป็น carrier นะครับ แต่เป็นลูกใหญ่นะฮะสองลูก นะลูกใหญ่นะ carrier ชุดข้างหลังมอเตอร์ตัวเดินก็ปกตินะครับคายาบ้า บุ้งกี่นี่จุดเก้าสองนะครับ เสริม นี่ครับ เสริม เสริมกันอ่าเขาเรียกว่าเสริมเหล็กที่ปลายอาร์มนะครับ ส่วน ตรงเตงนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่ แล้วก็ทำจุดรับตัว จุดรับตัวปลายลายนะครับ เวลาที่ใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ อันนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกลูกไม่ใหญ่นะครับ แต่โห บอกเลยว่าจัดจ้านนะฮะ ตัวนี้เป็นร้อยสี่สิบ อัตราการไหลนะครับ ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นตัวอันนี้เป็น serial มันนะครับ เป็นตัว เค ห้า วี นะฮะ เค ห้า วี ตัวนี้จะเป็นกอง กองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ นี่น่าจะเป็นกองหลักนะครับ ข้างในก็เป็นกองอีกลูกนะครับ ใช้กองทั้งหมดสามลูกนะครับ เป็นกองเป็นกองใช้ไส้สองลูกนะฮะ ตัวนั้นจะเป็นกองตักน้ำตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง แล้วก็เป็นกองเหล็กหนึ่งลูกนะฮะ ตัวข้างหลังนี่เป็น pilot pilot line นะครับ ลดแรงดันไปที่ control มือนะฮะ นี่นะครับ ตำแหน่งนี้มาที่เกียร์ปั๊มด้านหลังนะครับ แล้วก็ ไปแยกสัญญาณที่ตัวนู้นนะครับด้านปั๊มลูกหน้าและลูกหลัง นี่เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะฮะ ส่วนอันนี้เป็น ระดับน้ำมันไฮดรอลิก การวัดของน้ำมันไฮดรอลิกนี่ไม่เหมือนกันนะครับตัวโกเบโก้นี่จะวางลักษณะเหมือนโคมาสุนะครับตัวนี้ ฮิตาชิจะจะพับแขนเข้าในตัวเหมือนซูมิโตโมนะฮะ โคมาสุจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเหมือนตัวรุ่นสิบโกเบโก้รุ่นสิบนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับเก็บลักษณะการเก็บสายนี่สวยงามเลยนะฮะ นี่นะครับนี่เป็นตัว regulator นะครับสองข้างอยู่ด้านปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าจะหงายอยู่ด้านบนนะครับแล้วแล้วแต่นะครับแล้วแต่รุ่นนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น สายเมนนะครับที่ไปที่ control valve นะครับสองตัวนี้ลูกหน้าและลูกหลังนะครับข้างหลังนี่คือปั๊มลูกหลังครับนี่คือลูกหน้านะครับ ทีนี้ก็จะไปแยกกันที่ตัว control valve นะครับ นี่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับ สำหรับปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น จุดเก็บสัมภาระนะครับด้านหน้าทางขึ้นนะครับยังอยู่ด้านด้านเดิมครับข้างๆบูมนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์สวิงนะครับส่วนตัวแล้วของตัวนี้นะครับไม่มีตัวดูดน้ำมันมาให้นะฮะ ไม่มีตัวดูดน้ำมันมาให้นะครับ สำหรับรุ่นสิบตัวนี้นะฮะ ต้องปั่นขึ้นเองนะครับ อันนี้มอเตอร์สวิงนะครับอันนี้เวลาเราวัดน้ำมันตัว มอเตอร์สวิงนะครับ นี่นะฮะ น้ำมันใสแจ๋วนะครับ นี่นะครับเวลาเราวัดใช้ตัวนี้นะครับ เวลาเติมน่าจะเป็น เติมน่าจะเป็นตัวตัวล่างนี่นะ เนี่ย น้ำมันใช้ของของเขาเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้ารุ่นเก่าไปก็คงจะใช้ตัว เจ แอล ห้า นะฮะ นี่จะเป็นตัว ชุด เอ่อ Silver Joy นะครับ ตัวที่ ผ่านส่งผ่านน้ำมันไปยังตัวมอเตอร์เดินนะครับตัวนี้นะฮะ ไปแล้วกลับนะครับ ผมชอบนะครับเพราะว่าสายนี่ไม่ยุ่งยากนะครับถอดสายง่ายนะฮะ ขันน็อต ไม่ยุ่งยากเลยนะฮะ บางบางรุ่นนี่โอ้โหยากนะครับ เพราะว่าในการติดตั้งนี่บางที เวลาที่เราจะถอดสายเวลาสายแตกนี่ถอดไม่ออกนะฮะ ถอดยาก นี่ control valve เป็นแบบ คาวาซากินะครับของคาวาซากิ ของคายาบ้านะครับ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ไม่รกเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับถังน้ำมันเชื้อเพลิง อยู่ด้านหลังเก๋งนะครับ ดูง่ายๆนะครับนี่ฮะ นี่สัญลักษณ์นะครับ บอกเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้ก็เป็นกรองดักฝุ่นชั้นแรกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตัวกรองลูกชั้นนอกกับชั้นในนะครับ แล้วเข้าไปที่ยังห้อง อ่าเทอร์โบนะฮะ แต่นี้เป็นตัว ระบายแรงดันถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เวลาที่การใช้งานปุ๊บมันจะมีตัวนี้เป็นตัวระบายเขาเรียกว่า breather นะครับ เป็นตัวระบายระบายอากาศออกจากถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับ นี่เป็นตัวห้องเครื่องของ อ่า ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ ใช้เป็นตัว เจ ศูนย์ ห้า อี นะครับ ที จี นี่นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ใช้แบบเดิมนะ ใช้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 รหัสเดิมนะครับ แต่ ลักษณะภายในเปลี่ยนแปลงยังไงผมผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็ทำเพื่อให้ match กับ เครื่องยนต์ปั๊มปั๊มเครื่องยนต์ต้อง match กันนะครับ โดยผ่านกล่อง อี ซี ยู นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็น ออยไฮดรอลิกนะครับ นี่จะเป็น หม้อน้ำนะครับ แผงระบายความร้อนของหม้อน้ำ ตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมินะฮะของของน้ำนะฮะ น้ำก็ผ่าน เข้าไปนี่นะฮะ แล้วก็กลับไปทางข้างด้านล่างนะครับ ส่วนอันนี้ชอบนะครับ แอร์นี่อยู่ด้านบนนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เปลี่ยนง่าย ดูแลง่ายนะฮะ อันนี้เป็นอินเตอร์นะครับ อินเตอร์จะอยู่ด้านข้างนี่นะ ออกแบบมา เรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่งนะครับ คือลมเข้าได้ปะทะได้ทั้งหมด ทั้งสามอย่างนะฮะ หนึ่งสองสามนี่ครับ ทั้งสามอย่างเป็นแผงระบายความร้อนนะฮะ โล่งครับ อันนี้เป็นแผงระบายความร้อนของ แอร์นะครับ เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ ข้างล่างเป็นแบตเตอรี่นะครับสองลูก ใช้ลูกใหญ่เลยนะฮะ แต่ตัวนี้ทำ ทำสะทำทำท่อเหล็กมานะฮะ ดีนะครับ ตัวนี้อนาคตค่อนข้างที่จะถ้าเกิดว่าเก่าไปนี่ไม่ไม่รีบนะครับ บางบางรุ่นนี่ถ้าเกิดเก่าไปนี่รีบนะฮะตัว ตัวที่ก่อนจะเข้าไปในห้องเผาไหม้นะฮะ ตัวอินเตอร์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ ผ่านกรองมาแล้วก็วิ่งเข้ามานี่ครับ ไปผ่านอินเตอร์ครับ อินเตอร์ก็จะเข้ามาที่ตัว ตัวนี้นะฮะนี่ ตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นปั๊ม supply ปั๊มนะครับ นี่นะครับเป็น supply ปั๊ม อันนี้เทอร์โบนะครับลูกไม่ใหญ่นะครับเทอร์โบแต่อาศัย แรงบิดนะครับไมโครนี่อาศัยแรงบิดนะฮะ ไม่ได้อาศัยแรงม้านะฮะ แรงบิดจะเป็นตัวที่ทำให้การฉุดลากของ ปั๊มดีนะฮะ ใบพัดลูกใหญ่นะครับใบพัดลูกใหญ่มาก มีการ์ดป้องกันนะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะลงตัวดีนะฮะ สวยงาม นี่นะสำหรับห้องเครื่อง คร่าวๆน้ำมันน่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบสี่ลิตรนะครับในการเปลี่ยนถ่าย มีแต่อยู่บนหัวเลยนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ได้ดูภายในเก๋งนะครับพอดีว่าคนขับเอากุญแจไปนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับตัว Mark สิบนะครับ จากสอคนทันนะครับ เท่าแก่น้อยนะครับ ตัว เอส เอ็ม นะครับ กระบอกนี่ต้องนำเข้านะครับเพราะว่าของมันเองเป็นตัวสีเหลืองนี่ไม่ได้ไอเป็นตัวสีเขียวนะครับไม่ได้นะฮะ อ่าเห็นเท่าแก่ บอกว่าต้องใช้ อ่ากระบอกของมันนะครับกระบอกมาจากนอกนะครับที่เป็นตัวสีเหลืองนะฮะ ทั้งสามทั้งสี่กระบอกเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมของ อ่า คร่าวๆของ Kobelco ตัวรุ่นสิบนะครับหรือว่า Mark สิบ นั่นเองนะครับ รุ่นต่อๆไปจะมี option อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว เอส เอ็ม นะครับไม่ใช่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็ม ก็คือจะลดเรื่องของ option เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ฮะ ไฟท้ายไม่มีนะฮะ กล้องมองหลัง ตัวสับ control ซ้ายขวา นะครับไม่มี แต่ถือว่าตัวเนี้ย เหมาะสมกับราคานะครับถือว่ารถนี่สภาพเขาเรียกว่าไงฮะรถนี่ คุ้มค่ากันมันคือระดับโลกนะฮะรถ ก็ วันนี้ก็ขอโม้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่อง KEERIN Channel ด้วยนะครับผม วันนี้คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับกับ sk200 รุ่นสิบนะครับ Super SM นะครับ สวัสดีครับ